ราศีธนูค่ะ การงานการเงินความรัก เดือนสิงหาเขาจะเป็นอย่างไร
ของเดือนสิงหา มาดูกันค่ะ
อ่ะ บอมก่อนเลย
มาต่อเลยมาต่อที่ราศีธนูนะคะจริงๆการงานดีนะนี่นะคะ
อือฮะ อืม
การงานดีมีเกณฑ์ได้รับการมอบหมายจากผู้ใหญ่นะคะ
อือฮึ
หรือว่าหัวหน้างานมอบหมายงานชิ้นใหญ่ให้นะคะ จริงๆทำได้แล้วก็ทำออกมาได้ดีด้วยนะคะ แล้วก็คุณนะโดดเด่นเรื่องของแบบคน
ใช่
support หัวหน้างานเก่ง ทีมงานเก่งนะคะ ตัวคุณเองก็เก่ง
ใครขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ย เดือนนี้ได้
เนาะปังนะคะ
ปังค่ะ ปังปุริเย่เลย
มีเกณฑ์ได้แบบ ได้งานชิ้นใหญ่อะแล้วผลงานออกมาแบบโดดเด่นใช่
ใช่ ดีอือฮึ
ใครทำงานเป็นทีมแบบเดือนนี้ work มากๆนะคะ
ค่าคอมดีค่ะ
อืม
รับรอง
<laughs> ใช่ไพ่ออกมาดีมากใช่อะแม่งานอสังหาขึ้น
<laughs> เออ อืม ใช่
ใช่ หรือว่าใครที่ทำพวก renovate บ้านออกแบบดีไซน์อะไรแบบนี้คือดีนะคะ
อืม อือฮึ
แต่ไม่ใช่ว่าทุกอาชีพไม่ดีนะในช่วงเดือนนี้คือดีหมดแต่ว่า
อืม ก็ดีหมดแต่ว่าที่
มันโดดเด่น
โดดเด่นก็คือพวกอสังหาริมทรัพย์
ใช่ ใช่ค่ะเดี๋ยวบางคนทำงานออฟฟิศ เอ๊ะ ฉันไม่ได้ทำอสังหางาน ฉันก็ไม่ดีสิ ก็ไม่ใช่นะ
ก็ดีค่ะ
คุณมีเกณฑ์ในเรื่องของได้รับงานเพิ่มเติม
เพิ่ม
งานใหญ่ๆ หรือว่าได้เข้าไปร่วมโปรเจกต์ใหญ่ๆที่มันทำให้คุณแบบมีผลงานที่โดดเด่นด้วยนะคะ
อือฮึ ค่ะ
ใช่แล้วนะคะ มาต่อที่การเงินนะคะ
การเงิน การเงินดีไหม
เงินดี
ถือว่าใช้ได้เก็บเงินเก่ง
อืม ใช่
<laughs> ช่วงนี้เหมือนคนชาวราศีธนูเนี่ยอยากเก็บเงิน
มันดี ใช่ค่ะ เก็บเงินแต่อีกใจอยากเที่ยวไหม เหมือนเก็บเงินไว้โปรเจกต์ใหญ่ๆอ่ะ <laughs> เออ
ก็ น่าจะเก็บเงินไว้เที่ยวปีใหม่
ได้แบบอาจจะมีโปรเจกต์ไปยุโรปอะไรแบบเนี้ย
เริ่ม
เที่ยวต่างแดนนะคะ
เริ่มมีโปรเจกต์แล้วก็เลยอยากจะเก็บเงินตอนนี้ยังไม่ค่อยอยากใช้อะไร
ใช่ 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 แต่ว่าเดือนนี้เงินดี
ใช่ เงินดีไงก็เลย แต่ค่อนข้างขี้เหนียวไปนิดนึง เพราะว่า
อืม
ฉันมีแผนแล้วว่าสิ้นปีฉันจะไปเที่ยวไหน
แต่ว่าจะได้เงินก้อนนะ ได้เงินแบบที่รอคอยนะคะโปรเจกต์ที่บอกแหละว่าคุณอาจจะได้โปรเจกต์ใหญ่ได้เงินแบบค่าคอมมิชชั่นที่มันค่อนข้างเยอะเลยนะคะ
ใช่ อือฮึ ใช่ใครที่ขายอสังหาริมทรัพย์ที่แบบลูกค้าไม่ตกลงสักทีไม่เซ็นสัญญาสักที
อาจจะขายได้เดือนนี้
เนี่ยขายได้แน่ๆเลยสิงหานี้
เนาะเอาย้ายราศีอีกแล้วนะคะ
ได้อีกแล้วค่ะ
<laughs> อันไหนปังเราจะไปอยู่ราศีนั้น
<laughs> จ้า
<laughs> ไปต่อ
ความรักค่ะ
ความรักเอ่
ความรักไม่โดดเด่น
ย <laughs> โอ้ใช่ ความรักแบบ
ความรักไม่โดดเด่น สิ่งที่เราอธิษฐานเราขอไว้เราอยากได้คนนั้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเพ่งเล็งใครไว้เราเล็งใครไว้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากนิดนึง
อืม อืม
หรืออีกทีหนึ่งก็คือเขาอาจจะเข้ามาคุยกับเราแต่ไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์เกินเลยไปจากความเป็นเพื่อนค่ะ
อืม ค่ะ หรือว่าอาจจะยังไม่ใช่คู่แท้เรา
ใช่
เนาะ อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่ว่า
อือฮึ
คนที่มีคู่แล้วอ่ะ เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีเวลาให้กัน <laughs> อาจจะทำงานเยอะไปไม่มีเวลา แล้วมันก็เลยเหมือนขาดความหวานไปแค่นั้นเองนะคะ
ใช่
แต่ว่าให้ระวังนิดนึงแหละ
อือฮึ
เรื่องของความแบบไม่แน่ใจ เขาเรียกอะไรอ่ะแม่ แบบไม่ไว้ใจกันแล้วอ่ะมันมีความไม่ไว้ใจเกิดขึ้นนะคะ
อือฮึ การระแวง
ใช่ ให้ระวังด้วยนะคะ
นิดนึงค่ะ
ใช่ อ่ะ ต่อสุขภาพค่ะ
สุขภาพ เกี่ยวกับเรื่องอะไร ทำงานหนักไปนิดนึงหวังอะไรมากไปหน่อย
ออฟฟิศซินโดรม
ถูกต้อง
เข้าเลย <laughs> ข้อบ่าไหล่ข้อมือ
ระมัดระวังนิดนึงค่ะ
นะคะระวังด้วยนะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการที่มันเป็นแบบเส้นเอ็นอะ
อือหือ
ปวดเมื่อยมานานแล้วรักษาไม่หายอะไรเงี้ยนะคะ
ใช่เพราะอะไรก็เพราะว่าแหมเดือนนี้เราขายอสังหาดีเราทำงานได้ดีรีบใหญ่เลยรีบมองหารีบไปเนี้ยใจเย็นๆนะคะ
เบาๆก่อนนะคะ สุขภาพก็ให้ระวังเกี่ยวกับเส้นเอ็นโดยแบบหลักๆเลยนะคะ
ใช่ อือหือ
อาจจะแบบรีบร้อนขาพลิกได้อะไรได้แบบเนี้ยให้ระวังนะคะ
ได้ เดินระมัดระวังนิดนึงหกล้มหกลุก
ใช่ ใช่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 อะ ต่อไปโชคลาภ
โชคลาภ
ทุกคนรอคอยในเรื่องของโชคลาภ
มีเกณฑ์นะคะ
<laughs> ได้อยู่
มีโอกาสที่จะมีโชคลาภ
ใช่ค่ะ
ก็ อาจจะมีแบบฟุกๆแต่ว่าก่อนที่จะได้โชคลาภก็ควรที่จะไปทำบุญสุนทานกันบ้างถวายสังฆทานกันบ้างหรือว่า
ค่ะ
ให้กับ เขาเรียกอะไรอ่ะ เกี่ยวกับมูลนิธิแม่และเด็กหรือว่า
นี่ไงแม่เด็กก็ขึ้น
มูลนิธิเกี่ยวกับผู้หญิงที่โดนกระทำอะไรพวกนี้ได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ หรือไม่ก็คือ
มูลนิธิปวีนา
ใช่ หรือไม่ก็ ไถ่ชีวิตสัตว์ใหญ่ก็ได้
ได้
นะคะ เป็นการกระตุ้นโชคลาภไหนๆคุณได้เงินมาเยอะแล้วนะ
อือฮึ อือฮึ
ก็
ทำบุญบ้าง
ไปทำบุญนิดหนึ่งนะคะจะได้แบบ
แบ่งทำบุญบ้าง
ใช่ จะได้ยิ่งทำให้โชคลาภของคุณเข้ามาเยอะขึ้นนะคะ
อ่าฮะค่ะ
งานปังอ่ะ มันทำบุญอันเนี้ยมันจะไปเสริมเรื่องของการงาน
อืม การงานใช่
ใช่ค่ะ อ่ะ ไปต่อไปต่อ
ต่อไปเป็นอะไร
สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงนะคะ
อือหือ
<laughs> ทำไมต้องเสียงสามนะคะ
ระวังการใช้จ่ายเกินตัว
ใช่ใช่ใช่
หนี้สินไปรับหนี้สินชาวบ้านมา
<laughs> อีกอย่างหนึ่งนะ
อือหือ
ของไพ่พระพิฆเนศจะขึ้นเรื่องของเอกสารด้วยแม่ให้ระวังเรื่องของใช่การเซ็นสัญญาการค้ำประกัน
ก็นี่ไงค้ำประกัน
ช่วงนี้อย่างที่บอกว่าถ้างานอสังหาหรืองานไอ้พวกแบบที่ดินอะไรพวกนี้เยอะเนี่ยให้ระวังเรื่องเอกสารนะคะ
เอกสารใช่
แล้วก็เหมือนกับว่าข้อตกลงอ่ะโบนัสอะไรเงี้ยไม่เป็นไปตามที่เราคิดนะคะ
ดูดีๆนิดนึง
มีใน ใช่มีเรื่องของการแบบล่าช้าไม่จ่ายตามนั้น อย่างเช่นตกลงว่าขายที่ดินเนี้ยจะได้โบนัส100,000 สมมุติจะให้ค่าคอมอ่ะ
อือหือ อือหือ
เขาจะบีบให้เหลือสักประมาณ 50,000 อะไรเงี้ยนะทำลายลักษณ์อักษรนิดนึงนะคะ
อื ม
สิ่งที่ต้องระวังคือเรื่องนี้นะคะถ้าอยากจะมูล่ะแม่
ค่ะ อือหือ มูอะไร
มูอะไรดี
ไปไหว้ที่ช้างสามเสียน
ใช่ ไปไหว้เลยนะคะ
ไปขอพรช้างสามเสียนสมุทรปราการค่ะ
ใช่ใช่ใช่ขึ้นแบบนั้นเหมือนกันค่ะ เรื่องของแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่แหละ
ใช่
เหมือนให้ไปมูไปขอแบบองค์ใหญ่ๆแบบหลักๆหนักแน่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือหือ
ไปขอช้างสามเสียนนะคะ
ได้
จุดธูปด้วยนะ
จุดสิคะ
ไปบางคนแบบว่ายกมือได้ไหมไหนๆไปถึงที่เราจุดธูปแหละนะคะ เพราะว่าธูปก็จะเป็นสื่อในการแบบขอพรให้มันแบบสำเร็จ
อืม ใช่
เนาะนะคะ
ค่ะ
ก็ราศี
ธนู
ธนูนะคะก็ให้ไปมูช้างสามเสียนนะคะขอเรื่องงานอสังหาอุปสรรคต่างๆก็จะแบบ
นะคะ <laughs> น้ำเสียน หรือว่า พระองค์ใหญ่ๆเช่นหลวงปู่ทวดวัด
วัดอะไรคะ
อะไรนะที่อยู่หัวหิน
ทางใต้เอาหัวหินเหรอวัดห้วย
วัดห้วยมงคล
มงคล <laughs> นะอันนี้เล่นไทยปริศนา
อันเนี้ย
นะว่าทุกคนจะรู้ไหมนะ
<laughs> ไปลอดท้องช้างที่วัดห้วยม่งคลก็ดีใช
ใช อันนั้นครบเลยนะแม่
่
ใช่เพราะว่าได้สะเดาะเคราะห์ด้วยนะคะแล้วก็ได้ไหว้พระองค์ใหญ่เสริมเรื่องของแบบ
ใช่ เรื่องการงานเรื่องทุกๆอย่างของชาวราศีธนูในเดือนสิงหาคม
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะนะคะ
ถ้าใครกดชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ